สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ตอนตี 5:30ก็ลุงเดียพาดีดี้ออกมาอึมาจี้เรียบร้อยแล้วเนาะ พอดีมันยังไม่สว่างครับ ก็เลยพาข้าวไปในคอกต่อ พอหักอาจิตะยังไม่นอนที่ครับผม เร่งรวบรวมรายชื่อและก็เสื้อ และก็บัตรได้นะครับ ส่ง เช็ค ข้อมูลครับผม น่ารักครับผมขยันมากๆ ความละเอียด ความเอาใส่ใจความใส่ใจต่อ FC ที่รักน้องอุ๋งอิงนะครับผม ตั้งแต่มาครับไม่นอนที่ครับพอจิตะยอมรับเลยลุงเดียตื่นมาสองรอบสามรอบก็เห็น ไม่นอนที่ ดูครับ น่ารักครับเห็นไหมครับ FC นี่เพื่อ FC โดยเฉพาะเลยครับผม รวมกันทำบุญรวมกันรวมด้วยช่วยกันครับผม สุดยอดสุดยอดครับ นู่นนู่นนู่น นี่ก็ตื่นพร้อมกันนั่นแหละ เนี่ยก็ตื่นพร้อม กับ ดีดี แล้วก็ชี้เรียบร้อยแล้วนานนานนานนะความอิจฉาก็ครับ
ดีดี ดีดีมานี่ลูก ดีดี
ดีดี
โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ยทำท่าจะโดดทำท่าจะกระโดด
นั่นนั่น โอ้
ดีดีมาตักใต้ดีเร็ว
กะโลกะล้นสิตกนี่ล่ะเห็นบ่น่ะ โอ้
ดูนะต้องแยกเนี่ยครับ
ยางไปยับเข้าไปยับเข้าไป
ต้องแยกต้องแยกครับ
ยานเขาเลยเมื่อกี้เกือบตก
ต้องแยกคู่นี้ครับว่าวุ่นเกินคู่นี้สู้ไม่ไหวครับ
เกือบตกเลย
ดูนะ
เดีย
อืม อืม อืม
จริงๆเห็นเราไง
อืม
เห็นพ่อเห็นแม่อยู่ไกลๆนะ
โดดมาโดดมาโดดโดดกระโดดเลยอึ๊บ
ถ้าอยู่กับ
อึ๊บ
เวลาอยู่ด้วยกันน่ะ
โดด โดดเร็ว
เงียบ บ่กล้า
โอ้โห
บ่กล้ามีเสียงเลยบังหมู
โดดนี่โดดด้วย
ย่านเขา
โดดเลย โดดดิ อึ๊บเลยโดดเลย
ไป นี่แน่นี่ดา
อ้าวโดดดิ กลัวอะไรอยากเล่นโดดเลย โดดลงมาดิ
เอาแสมา แส
โดดทีเดียวนี่ก็ได้เล่นเลย กลัวอะไรอ่ะ โดดดิ โดดลงมาเล่นเลยมา โดดเลย ไปกลัวอะไรโดดเลยมาโดดลงมา โอ้ยแค่ต่ำนิดเดียวโดดเลยมา
โดดมา โดดมา
นี่ถ้าแม่ก็ไม่อยู่อยู่ขึ้นกับผมโดดแน่ มาดิมา หวัดดีตอนเช้ากับ FC ชาวใต้และก็สวัสดีตอนเช้ากับผม FC ทุกภาคนะครับ เช้าของวันที่4ของเดือนมกรา บรรยากาศสวยครับผม เรื่องเดียวพาดีๆนอนเดินเล่น นอนเล่น นอนไปมั่งเดินไปมั่งดีๆ ความที่ซนครับ แต่ว่านี่ไม่ต้องห่วงครับ เดินคือพูดง่ายๆว่าจมูกติดปืนตลอดครับ ดมกลิ่นห้ากลิ่นหญ้าชอบจริงครับ หยอดหญ้าก็ชอบ ที่ FC ทักมาว่าน้องเขาท้องไหมให้สังเกตน้องเขาเพิ่ง4 เดือนนะครับผม แต่เขาอาจจะกิน อะไรไม่รู้ครับผมให้มันสำรอกลงเดียวเห็นแล้วครับสำรอกออกมา มาไปกินจนนี่วันนี้ลุงเดียคิดว่าถ้าก้าวเมืองกับลุงเดียจะซื้อตะกร้อแล้วครับใส่ปาก ซื้อตะกร้อใส่ปากให้เขาแล้วครับร้อยครับ แล้วก็จะสอนให้เขารู้จักรถแล้วครับ เนี่ยเขาเริ่มรู้จักแล้วครับลุงเดียว่าลบรถ เขาก็จะลบแล้วครับ แต่เวลาลุงเดียไม่อยู่นี่แหละครับผม ก็ไม่รู้จักรถที่ครับ ลองหัดไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานก็ป้าไป หลายวัวแล้วครับตำถา <laughs> เห็นไหมครับเมื่อวานถ่ายคลิปตอนเย็นที่ลุงเดียลง ไปยอกวัวพอวัวเอาจริงก็วิ่งนี่แหละ <laughs> ยังกลัวอยู่ครับ นี่ครับจน สำรวจดมกลิ่นหนักหลาสารพัดนี่อึซ่องรอแล้วครับแน่นอนจริง ปล่อยเขาอึเข้าห้องน้ำอึไปก่อนครับ ทีมงานรถตู้นะครับยังไม่ได้เดินทางกลับมาถึงที่ครับ น้องอุ๋งอิ๋งยังเดินทางไม่ถึงที่แต่ก็เดินทางมาแล้วครับ น่าจะเล่นสว่างตรงไส้คืนนี้ นอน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  ดูครับ <laughs> หมูอ้วนมันเกี้ยวจังเลยครับ <laughs> อยากวิ่งเล่น เอาแล้วครับทีนี้สนุกแล้วสองตัว ได้วิ่งเล่นสุขสนกันแล้วทีนี้ ชอบจริงครับกับหยอดยานี่ ไปเดิน เนี่ยครับสุดยอดพอจิตะคนทำงานครับผม ยอมรับเลย ตั้งแต่มาครับไม่ได้นอนที่แล้วก็เสร็จจากงานของตัวเองจะตีรถมาเลยครับจากปักตรงใจเนาะ มาถึงนี่ ประมาณ5 ทุ่มกว่าเนาะ แล้วก็ ทำงานกับเคลียร์ข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับรายชื่อ F2 FC แล้วก็ โอ้ยังไม่นอนที่สุดยอดครับยอมรับครับ เผื่อ FC โดยเฉพาะ อะไรน้องเอาไว้ได้มัน นี่ดูดิ นี่ดูดิเร็ว ไปเร็ว นี่ สงสัยตอนรถเกี่ยวข้าวกับผม สากนู่ตายตัวเบลเลอร์เลยครับ ไปได้มาแห้งแล้วครับลุงเดียเห็นบอดีครับ เลยเอาออกจากปากก็ได้ ไม่ยอมปล่อยนะครับ จึงต้องให้เขากลัวกับดีดีรถมาเร็วมานี่มา ดีดี โดโดอย่าวิ่งนะรถมา อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เนี่ยครับต้องถือตะกร้อกรอบปากเลยครับ ไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหว ดื้อน้องกันดื้อ ดื้อดื้อ ไม่ไปหาแล้วนะไม่ไปหาแล้วนะ บาจรแห้งแล้วครับผม บาจรตาย ยอม เนี่ย ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องนะครับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ถือเพจด้วยครับผม ติดตามเพจได้ด้วยนะครับ เพจก็ใช้ชื่อทีมหลังบ้านนะครับลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอิงป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนกันครับผม นี่รถกับข้าวมาแล้ว รถกับข้าวมาแล้วโน่นโน่นโน่นเด็กๆวิ่งไปซื้อกันเลย นั่นนั่นนั่น <laughs> อย่านะอย่านะ มีตังค์กันไหม อย่านะ อย่านะ
ไปคาบทำไม
โอ้ยไปได้ซากหนูตายมาตะกี้ตัวเบลเลอร์
เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอากับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม